สวัสดีครับพี่น้อง พบกับลุงแอ็กพาแซบเช่นเคยนะครับ วันนี้ไม่ได้พามาแซบนะครับ วันนี้จะมาตัดหญ้าครับผม รับจ็อบตัดหญ้าครับผม นี่ครับป่ากล้วย พื้นที่นี้ประมาณ ประมาณหกสิบตารางวานะครับ ดูครับ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่ามันรกขนาดไหนนะครับ ก่อนอื่นก็มาดูเครื่องตัดหญ้าลุงแอ็กก่อนนะครับนี่ครับแม่ยานางคู่ใจนะครับ ขายยำด้วยตัดหญ้าด้วยครับผม เวลาลุงแอ็กจะมาตัดหญ้าลุงแอ็กก็ถอดหลังคาออกนะครับนี่มันมีที่เสียบครับผม หลังคานะครับ มาตัดหญ้านี่ครับ กระปุกเอ็นนะครับเนี่ยกระปุกเอ็นครับผม สามารถเอาเอ็นใส่ไว้ข้างในครับผมม้วนใส่ไว้ข้างใน เวลามันสั้นเราตัดไปแล้วมันสั้นแล้วก็กระเทาะครับผม นี่ครับนี่นี่ ลุงแอ็กดัดแปลงนะครับอันนี้หัวก็จะพังแล้วครับ ลุงแอ็กดัดแปลงเอาเหล็กมาใส่ครับใส่น็อตครับเจาะใส่กับหัวนะครับเวลากระแทกมันจะไม่แตกครับใช้ได้หลายปีแล้วครับเนี่ยครับ สุดยอดเวลาเราเอ็นมันสั้นแล้วก็เบิ้ลเครื่องนิดนึงแล้วก็กระแทกลงกับพื้นดินนะครับ พอกระแทกตัวนี้ก็มันจะกดลงครับกดลงแล้วเอ็นมันก็ จะพุ่งออกมาเองครับทีละหน่อยไม่ต้องเสียเวลาดึงครับ นี่ก็เป็นเครื่องลุงแอ็กใช้มาหกปีนะครับหกปีแล้วครับผมไม่มีปัญหาครับผม มีปัญหาแค่บางครั้งน้ำมันไม่ลงครับผม นี่ครับยี่ห้อนี้นะครับเนี่ย เอฟ ซี อ่าถามมาหลายท่านนะครับอ่าลุงแอ็กก็อ่านไม่ออก ไดโมเน็ตหรือไดโมนิกเหรอครับหรืออะไร เป็นของเครื่องจีนเครื่องญี่ปุ่นครับผมแต่ใช้ได้ครับผม สุดยอดครับ ไปครับเดี๋ยวไปตัดหญ้ากันครับผม อ่าก่อนที่เราจะตัดหญ้านะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราต้อง save ตัวเองก่อนนะครับตัดหญ้ามันก็จะมีเศษหินเศษดินเศษอะไรหลายๆอย่างที่เรามองไม่เห็นนะครับ นี่ครับต้องใส่หมวกอีโม่งหรือ อะไรก็แล้วแต่หมวกกันน็อกก็ได้นะครับใส่แว่นตาครับผมการกระเด็นเข้าตานะครับ อ่าใส่ถุงมือนะครับแต่ตอนนี้ลุงแอ๊กยังไม่ได้ใส่แล้วก็ใส่รองเท้าบูทครับผม รองเท้าบูทนะครับ save ตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะครับตัดหญ้าก็อันตรายเหมือนกันครับผม ควันเยอะนี่อ้าวดับควันเยอะนี่แสดงว่าดีนะครับ อุตลุปเยอะดีแต่เยอะมากไปก็ไม่ดีนะครับ ครับยี่ห้อนี้ใช้ได้ครับใช้ดีไม่ต้องแพงนะสองพันสองพันแปดนะครับซื้อมา ครับก็เวลาก็เคาะเอ็นออกมานะครับ อ่า ตอนนี้ลุงแอ๊กก็ขอพักเครื่องก่อนนะครับ พักเครื่องพักคนด้วยครับ นี่ครับ ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับ แป๊บเดียวครับผม ลุงแอ๊กหวดนะครับ ประมาณสามสิบนาทีนะครับ นี่ครับ ตัดหญ้าสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับ เอ้ายาย ใครนะ
กวาดหญ้าค่ะกวาดหญ้า
อันนี้ก็ป้านีนะครับ เนี่ยครับ ไปไหนก็จะไปด้วยกันนะครับ ลำบากด้วยกันมาตลอดเลย รับจ็อบครับผม ลำบากแล้วเหนื่อยแต่เราก็ มีเงินใช้นะครับ มีเงินใช้จ่ายในครอบครัวนะครับ นี่ครับ พื้นที่นี้ก็ประมาณ ตอนแรกลุงแอ๊กบอกห้าสิบหกสิบไม่ใช่นะครับ น่าจะประมาณ เจ็ดสิบตารางวาได้เหลือข้างในครับผมข้างในนู้นไม่เยอะหรอก เนี่ยป่ากล้วยก็อุดมสมบูรณ์ครับผมแก่แล้วเนี่ย นี่ครับ อันนี้ต้นกระถินเล็กน้อยแล้วก็ตัดแต่งให้เขาด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวก็ปานีก็จะตัดแต่งใบกล้วยด้วยนะครับโอ้โหกล้วยแต่ละต้นกำลังงามนะครับ นี่ครับ อันนี้คือตัดปล่อยนะครับตัดปล่อยเราไม่ได้เก็บทิ้งแล้วก็ตัดเสร็จเราก็กวาดครับผม กวาดเข้ากอกล้วยนะครับให้เป็นปุ๋ยไป นี่ครับ เหลือข้างในนะครับ ไม่เท่าไหร่ครับข้างในเดี๋ยวหวดแป๊บเดียวสิบห้ายี่สิบนาทีก็เสร็จแล้วครับผม นี่แหละครับรับจ้างตัดหญ้านะครับเป็นอาชีพเสริมได้นะครับเรา มีอาชีพเสริมครับผม ถึงจะเหนื่อยแต่เราก็มีความสุขครับผม ลุงแอ๊กก็ทำมาห้าหกปีหกปีแล้วครับ จนลุงแอ๊กมีลูกค้าที่ว่าตัดหญ้าที่ใช้บริการนะครับหญ้ายาวเมื่อไหร่เขาจะโทรมาหาเราขอให้เรา ทำให้ดี ทำให้เอี่ยม ทำให้ถูกใจเจ้าของบ้านครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของบ้านด้วยนะครับที่ใช้บริการนะครับมีทั้งตัดที่บ้านเขาที่สวนเขานี่อันนี้ที่สวนเขานะครับ นี่เป็นของคุณครูท่านหนึ่งนะครับใจดีมากแล้วก็เดี๋ยวลุงแอ๊กก็จะไป เสร็จจากนี้ลุงแอ๊กก็จะไปตัดที่บ้านเขาอีกหนึ่งหลัง เดี๋ยวลุงแอ๊กก็จะทำคลิปอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับบ้านเขา แต่นี้ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวลุงแอ๊กจะขอตัดหญ้าต่อนะครับนี่ครับสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับ ทำตามลุงแอ๊กได้ครับผม มันเป็นอาชีพเสริมนะครับเนี่ยลุงแอ๊กตัดอยู่ตรงเนี้ยลุงแอ๊กใช้เวลาตัดประมาณไม่เกิน ไม่เกินสองชั่วโมงครับได้แล้วครับผมสี่ห้าร้อยนะครับ อ่ามันก็ ดีครับผมอย่างวันหนึ่งเราอะตัดสักสองบ้านนะครับบ้านหนึ่งห้าร้อยบ้างสี่บ้านไอ้สี่ร้อยบ้าง อ่าวันไหนตรงไหนเยอะหน่อยก็เจ็ดแปดร้อยครับผมแล้วแต่ความยาวของหญ้าและความยากง่ายนะครับความหนาของหญ้าแล้วก็ใช้ ถ้าเราตัดไปเรื่อยๆเราจะรู้ครับผม นี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดหญ้าต่อก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ พี่น้องไปหวดมาประมาณสิบห้านาทีก็ไม่ถึงแล้วครับ เป็นไงปะนี คนแต่งใบกล้วยนะครับเราก็ต้องแต่งให้เขาสักนิดครับมันรกครับผม กล้วยกำลังงามนะครับโอ้โหแต่ละเครือ นี่ครับ ตัดแล้วก็ประมาณนี้นะครับนี่ครับกล้วยกำลังแก่เลยครับ นี่ครับ นี่แหละครับเป็น ถือว่าเป็นอาชีพสุจริตนะครับทำไปนะครับไม่ต้องอายนะครับลุงแอ๊กไม่อายนะครับ ทำทุกอย่างครับผมใครจ้างไปทำอะไรก็ไปครับผมเป็นอาชีพเสริมนะครับ ตอนนี้ลุงแอ๊กก็มีอาชีพขายยำครับแต่วันนี้เสาร์อาทิตย์ลุงแอ๊กก็จะรับจ็อบเพราะว่าต้องมาทำให้ อ่า ลูกค้าที่ คนจ้างวานเรานะครับเพราะเราทำให้เขาประจำนะครับเราก็ต้องมาทำตรงไหนยาวเขาเดี๋ยวเขาก็โทรมาครับ หาหลายๆบ้านครับผมลุงแอ๊กทำมาหกปีแล้วนะครับก็มีโหเยอะมากครับ ที่ใช้บริการตัดหญ้าทำสวนนะครับ มันเป็นอาชีพเสริมได้ครับผมอันนี้เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับเนื้อที่ประมาณนี้ครับ ค่าแรงก็อยู่ที่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทครับทำงานสองชั่วโมงได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลุงแอ๊กก็จะไปตัดในบ้านให้คุณครูนะครับของเจ้าของที่นี้แหละ ในบ้านอีกสี่ร้อยนะครับ วันนี้ลุงแอ๊กก็จะหาเงินได้ประมาณ แปดร้อยบาทครับผม ในบ้านก็ตัดประมาณ สองชั่วโมงเช่นกันครับเดี๋ยวในบ้านลุงแอ๊กจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ เป็นแนวทางนะครับทำตามลุงแอ๊กพาแซบได้นะครับเป็นอาชีพเสริม ขอให้เรามีเครื่องตัดหญ้านะครับแล้วก็รักในการ ทำทำให้เอี่ยมทำให้สะอาดทำให้เจ้าของบ้านติดใจแล้วก็ การทำงานก็ คือเราต้องมีความซื่อสัตย์นะครับ เจ้าของบ้านจะไว้ใจเราเราทำให้เอี่ยมให้สะอาดแล้วก็สิ่งสำคัญเลย คือความซื่อสัตย์ครับผม ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงานไม่ พูดง่ายๆคือไม่ลักเล็กขโมยน้อยนะครับเห็นอะไรที่ไม่ใช่ของเรา อย่าไปหยิบอย่าไปแตะต้องนะครับ คลิปนี้ นะครับ ก็คงจะมีประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆเป็นแนวทางสำหรับ ใครอยากจะทำอาชีพนี้ได้นะครับเป็นอาชีพเสริม นะครับ ซื้อเครื่องตัดหญ้าสักเครื่องครับประมาณ สองพันแปดร้อย ไม่เกิน สามพัน ครับผม ไม่ต้องไปเอาดีๆเป็น แปดพัน หรือหมื่นหนึ่งนะครับเอาแบบลุงแอ๊กนี่ครับใช้มาหกปีแล้วมีมีปัญหาครับ เราก็ไม่ได้ใช้ทุกวันนะครับ เครื่องยังไม่เคยซ่อมมีแต่ซ่อม น้ำมันไม่ลงเล็กน้อยอะไรเงี้ย ล้างคาบูนะครับแค่นี้แหละตอนนี้ก็ปนี้ก็เลาะใบกล้วยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณ อ่า เอฟ ซี และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวลุงแอ๊กจะทำคลิปตัดหญ้าไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางและอาจจะมีประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ